ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนขายอาหารปลอดภัยเพราะดวงใจท่านอิ่มบุญนะ <laughs> จะบอกให้
อหนึ่ง
อาหาร
อสอง
ออกกำลังกาย
อสาม
อากาศ
อสี่
อารมณ์ค่ะ
โอ้
ชมกรุงถึงกรุงจะงามแจ่มตา แต่ท้องนาข้าเองก็ลืมไม่ลง
คนที่อยู่กับอินทรีย์เนี่ยอารมณ์ดีนะเห็นไหมครับ <laughs> ยิ้มตลอดทั้งวันนะ
นี่คือริเช่บาร์และร้านริเช่แลนด์ที่นำอาหารปลอดภัยมาจำหน่ายโดยสินค้าปลอดภัยสินค้าปลอดสารเหล่านี้เกิดที่ริเช่ฟาร์มอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทมีต้นน้ำรับรองจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นั่นแล้วนำเข้ามาจำหน่ายที่นี่
ริเช่แลนด์เป็นดินแดนแห่งสุขภาพ เป็นศูนย์รวมสินค้าเกษตรชุมชนที่ปลอดภัย อาหารสุขภาวะ ข้าวอินทรีย์ ผักผลไม้ไร้สารพิษ เป็นอาหารปลอดภัยคัดสรรจากธรรมชาติทั้งหมด เข้าถึงสินค้าจากจังหวัดชัยนาทมาที่พุทธบูชาที่นี่ ราคาจับต้องได้ช่วยเหลือเกษตรชุมชน
มาเรามีต้นน้ำของเรา
ใช่ค่ะ
มากลางน้ำปลายน้ำ
ใช่ค่ะ
ครบท่อเลย
ครบครับเมื่อมีวัตถุดิบที่ดีก็มีร้านอาหารด้วยโดยเชฟฝีมือเก่งกาจทั้งอาหารไทยและอาหารยุโรปรวมถึงอาหารผสมหลากหลายรสชาติและวัฒนธรรม
อันดับแรกถ้าวัตถุดิบดีและปรุงด้วยฝีมือที่ดีผลิตภัณฑ์ออกมาดีและก็อร่อยแน่นอนครับผม
เราต้องคำนึงถึงผู้บริโภคให้มากที่สุด
ถูกต้องครับผม
ปากต่อปากจะออกไปจากนี้เมื่อเขาได้มาบริโภคแล้ว
ใช่ครับผม
ปากต่อปากคำต่อคำฝีมือต่อฝีมือที่ใส่ลงไปนี่สุดใจ
แน่นอนครับ
บอกแล้วว่าด้วยภรรยาของคุณกบเจ้าของร้านจากไปด้วยโรคร้ายแนวคิดทำอาหารปลอดภัยบริการผู้คนจึงเกิดขึ้นทันที
เกษตรอินทรีย์นะทำให้คุณเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เกษตรอินทรีย์ต่างๆพวกนี้ค่ะ มันจะบำรุงสุขภาพของเราตั้งแต่ภายในไปจนถึงภายนอกเลยนะคะ
ขอให้คนไทยคำนึงถึง
เฮลเฮลเฮล เป็นเฮลเรื่องสุขภาพ
สรุปให้ได้สรุปให้ดีดังนี้ดังนี้ว่าคนขายอาหารเหมือนกันแต่คนไหนขายอาหารปลอดภัยนั่นเนื่องเพราะใจเขาอยากทำบุญขอรับ
แมนบอ
แม่
แมน
สุขภาพดีโอ้น้องพี่ต้องทำอย่าปล่อยให้โรคภัยขยำเราต้องทำทั้งกายทั้งใจ ถ้าร่างกายฟิตจะช่วยพิชิตโรคภัยสามสี่อจำไว้พี่น้องไทยจะแข็งแรง
เรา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 
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชิญทุกท่านทุกคนลองแวะไปเยี่ยมไปยนที่ถนนพุทธบูชาสามสิบหกแยกสี่
อย่าปล่อยให้โรคภัยขยำ
เขตทุ่งครุก
เราต้องทำทั้งกายทั้งใจ
ทมริเช่บาร์ ริเช่แลนด์แดนอาหารปลอดภัยนะ
ถ้าร่างกายฟิตจะช่วยพิชิต
<laughs> จะบอกให้
โรคภัย สามสี่อจำไว้พี่น้องไทยจะแข็งแรง